ทางออกของประเทศนะคะตรงนี้มันจะทำได้ไหมคะ
คือต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะถ้าผิดกฎหมายเนี่ย อ้างอย่างไรมีการฟ้องก็โดนอยู่ดี นะครับเพราะต้องวันนี้เราต้องส่งเสริมให้ทุกคนทำตามกฎหมาย ประเทศชาติจะสงบเรียบต้องยึดกฎหมายเป็นหลักครับ
ทีนี้อำนาจของผบ.ทบ.เนี่ย ในการประกาศอัยการศึกสามารถที่จะ ไม่ต้องปฏิบัติสมมติตรงนี้เนี่ย
ไม่มีระบุนะฮะ
หมายถึงว่า
ไม่มีระบุนะครับว่าการประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยจะละเว้นหรือว่าไม่ปฏิบัติ
มันจะสามารถทำได้ไหม อ่า
ไม่ได้ระบุไว้ใช่ไหมครับ
หมายถึงว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดที่อัยการศึกเองก็ไม่สามารถที่จะไปลดข้อ
ก็ไม่สามารถไอ้เนี่ย
ไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับ
ปฏิบัติ
ในมุมดีหลายมุมเลยนะครับในเรื่องของความสงบเรียบร้อยวันนี้ก็เป็นตัวอย่างอยู่พอสมควรอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้กำลังคุยกันหาทางออกแล้วก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่าน จะช่วยสามารถหาทางออกซึ่งสอดคล้องกับ หลักนิติรัฐนิติธรรมสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตย นะครับมันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตรงนี้อันนี้
นะครับมีโอกาสที่จะได้เชิญหรือหารือกับท่านผบ.ทบ.ไหมครับได้มีการนัดกันหรือยังครับ
เมื่อวานได้มีการคุยกันทางโทรศัพท์นะครับก็กำลังประสานกันอยู่ในช่วงเวลาที่ว่างทั้งสองฝ่ายหาทางออกอยู่ตอนนี้นะท่านก็ไม่มีเวลา
ท่านคะการ
ก็รอมีเวลาแล้วคงก็อยากได้เจอนะครับเพราะว่าเราจะได้ช่วยกัน
ท่าน
ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยติดเรื่องการช่วยเหลือประชาชนเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยมันต้องรีบทำ
การที่ท่านไม่เดินทางไปด้วยตัวเองนะคะมันจะเป็นได้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าได้คุยกันแล้วและได้มอบหมายนะครับมอบหมายท่านชัยเกษมเป็นหัวหน้าทีมนะครับไปพูดคุยก็มีนโยบายให้ไปชัดเจนเลย
ท่านคะที่ท่านไม่ไป